สวัสดีครับ วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับอิสรภาพของ อดีตสสทัศนีบูรณุปกรณ์หรือสสกุ้ง จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับนายกบุญเลิศบูรณุปบูรณุปกรณ์นายกคเชนแล้วก็คณะอีกรวมทั้งหมดสิบเอ็ดคนซึ่ง ถูกจองจำด้วย คดีความถูกกล่าวหาว่าการส่งจดหมายถึงประชาชนวิพากษ์วิจารณ์เนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นพฤติการอ้างยี่ซ่องโจร ถูกขังอยู่ สองผลัดของการฝากขังนะครับรวมแล้วก็ยี่สิบสี่วันบวกกับก่อนหน้านั้นที่ถูกควบคุมตัวในค่ายทหารเนี่ย ก็น่าจะร่วมร่วมหนึ่งเดือนสำหรับการสูญสิ้นอิสรภาพในครั้งนี้ แน่นอนนะครับเป็นชะตากรรมที่น่าเห็นใจ ในระหว่างที่ไร้อิสรภาพเนี่ยเพื่อนมิตรประชาชนหรือผู้คนที่ติดตามข่าวสารหลายส่วนหลายฝ่ายก็ แสดงออกถึงการให้กำลังใจ แต่ว่าขอได้โปรด รับรู้ไว้นะครับ ว่านักการเมืองประชาชนหรือนักเคลื่อนไหวใดก็ตาม ถ้าถูกกระทำโดยอยุติธรรมจากอำนาจเผด็จการ เขาหรือเธอเหล่านั้น ก็ถูกจัดวางในฐานะ ผู้ต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตย มันก็เป็นเช่นนี้เองครับในทุกสังคมในทุกประเทศ เมื่ออำนาจเผด็จการกระทำต่อใคร โดย ไม่มีหลักกฎหมายรองรับ ใช้อำนาจประกาศว่าเป็นกฎหมาย ใส่ข้อหายังไงก็ได้ เอาไปใส่คุกใส่ตาราง อย่างไรก็ อธิบายว่านี่เป็นเรื่องของกฎหมาย เมื่อนั้นนะครับความชอบธรรมจะอยู่ข้างฝ่ายผู้ถูกกระทำเสมอ ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับที่ ได้รับการประกันตัวออกมาวันนี้ แล้วก็หวังใจว่า คงจะไม่ท้อแท้คงจะไม่ท้อถอย หวังใจว่าประสบการณ์อันเจ็บปวดนี้จะทำให้ทุกคนมีพลังเข้มแข็ง แล้วก็ยืนหยัด กับหลักการที่ถูกต้องต่อไปนะครับ ส่วนสถานการณ์การบ้านการเมืองผมตั้งหัวข้อวันนี้ครับท่านผู้ชมว่า มาตราสี่สิบ ประเทศสังคมไทยเนี่ยนะฮะกำลังถูกคุมประพฤติด้วยมาตราสี่สิบสี่หรือยังไง เหตุผลที่ตั้งหัวข้ออย่างนี้ก็ไปเห็นข่าวผู้พันตึงซึ่ง ออกจากเรือนจำมาด้วยการพักโทษซึ่งเข้าหลักเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์ แต่ว่า เกิดไปทำผิดเงื่อนไขเนี่ยนะครับ ก็เลยถูกควบคุมตัวส่งกลับเข้าเรือนจำใหม่เอาละนั่นเป็นเรื่องของคดีความของผู้พันตึงก็ว่ากันไป แต่จากปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับทำให้ผมหันมามองย้อนภาพรวมของสังคมไทยผมว่าวันนี้เนี่ย ใครต่อใครที่เป็นสุจริตชนที่ใช้ชีวิตปกติในฐานะประชาชนเนี่ย ถ้าหากมีความเห็นต่างกับรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจ แล้วก็แสดงออกซึ่งความคิดเห็นจะผ่านช่องทางไหนก็ตามเนี่ยนะฮะสัมภาษณ์ออกโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์โพสต์เฟซบุ๊กส่งข้อความกันในไลน์หรือจัด FacebookLive แบบที่ผมทำเนี่ย ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ที่จะถูกจับกุมคุมขังดำเนินคดีสูญสิ้นอิสรภาพทั้งสิ้นนะครับ เพราะเขาอ้างอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ดังนั้นตัวผู้พันตึงซึ่งอยู่ในหลักเกณฑ์ถูกคุมประพฤติเนี่ย ผิดเงื่อนไข ถูกจับขัง อันนั้นก็ว่าไปเขามีระเบียบเขามีวิธีการปฏิบัติกันมาแต่ประชาชนหรือสังคมไทยเนี่ยนะ ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ว่าฝ่ายผู้มีอำนาจ พอใจหรือเปล่า ถ้าไม่พอใจ ผิดหูผิดตาผิดหน้าขึ้นมาก็เป็นอันว่าอัตราการถูกขังสูง นี่คือความจริงที่ผมมองเห็น แล้วนี่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทย แน่นอนที่สุดครับผมไม่ยอมรับการรัฐประหารผมไม่เชื่อ ว่าระบอบเผด็จการจะสถาปนาประชาธิปไตย ดังนั้นคนแบบผมเนี่ย เวลาพูดเนี่ย ใครต่อใครเขาก็อาจจะมองว่านี่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล เวลาพูดจาก็จะต้องวิพากษ์วิจารณ์เวลาพูดจาก็ไปหาเรื่องให้รัฐบาลเขามีความรู้สึกหงุดหงิดหัวใจ แต่มันไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามหรือคนที่เห็นต่างแล้วไงครับเดี๋ยวนี้ ประชาชนทั่วๆไปใครก็ได้นะ อย่างเช่นนายศักรินทร์คฤหัสถ์ ที่จังหวัดเชียงใหม่สันกำแพงนะนะเป็นภูมิลำเนาคนที่นั่น ถูกควบคุมตัวไปไว้ในค่ายทหารปล่อยออกมาแล้วเจ้าหน้าที่ยังตามที่จะออกหมายจับให้ได้ อันนั้นดูแล้วเนี่ยนะครับแม้จะอ้างว่ามีภาพวงจรปิดในห้างที่เกิดเหตุแต่ว่าห้างสรรพสินค้าใครๆก็ไปเดินกันนะฮะ แล้วบอกว่าเดินผ่านบริเวณนั้นพอดีผมก็เชื่อว่าไอ้ชั้นขายขนมขบเคี้ยวขายถั่วเนี่ยใครๆก็เดินผ่านนะครับเวลาเข้าห้างเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ แต่บังเอิญว่าไปเข้าเงื่อนไขไงครับคือเป็นคนสันกำแพงเชียงใหม่ บ้านเดียวกับนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์พอดี ก็อยู่ในสภาพชีวิตที่ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะมาจับตัวไป นี่แหละครับคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับผมก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนเนี่ยยังเชื่อมั่นนะ ว่าหลักการประชาธิปไตยอันเป็นสากลเท่านั้นแหละครับคืออนาคตของประเทศ อะไรก็ตามที่พยายามจะบิดเบือนไปหลักจากหลักการนี้เนี่ยวันหนึ่ง มันก็จะสูญสลายหายไป ไม่ได้หมายความว่า ผมจะชวนเชิญชวนประชาชนลุกขึ้นเผชิญหน้า ไปล้มล้างไม่ใช่นะครับ แต่ว่าระบบการปกครองที่ไม่ชอบธรรมเนี่ยมันไม่สามารถดำรงอยู่ได้ อยู่แล้วล่ะครับ เห็นข่าว คุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรกับหมอเปรมศักดิ์เพียยุระก็ เจอเข้าไปแล้ว อันนั้นก็มาตรา สี่สิบสี่ เหมือนกัน คุณชายสุขุมพันธ์นี่ถูกสั่งพักงานนะครับ ท่านกำลังไปปฏิบัติภารกิจอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ แล้วแหมมันเหมาะเจาะบังเอิญยังไงก็ไม่รู้ คือในวันที่ท่านเจอคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ให้พักงานเนี่ยนะฮะเป็นวันที่กรุงเทพฝนตกหนักพอดีแล้วตกทั่วเลยเมื่อวานเนี่ยโอ้โหตกไปถึงเมืองนนท์บ้านผมอะ ทีนี้กรุงเทพฝนตกหนักขนาดนั้นก็ยังว่าแหละครับน้ำท่วมขึงขังกันหลายถนนแต่ว่าท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ท่านไม่ให้เรียกน้ำท่วม ท่านให้เรียกน้ำรอระบาย เมื่อวานนี้มีน้ำรอระบายมากแต่ผู้ว่าไม่อยู่ฮะไปอยู่เกาหลีน้ำรอระบายไม่ไม่ไหวเขาเลยระบายผู้ว่าออกไปซะแล้ว จริงๆเนี่ยนะครับ การบริหารงานกรุงเทพมหานครของคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยมีหลายเรื่องหลายประเด็นนะ ที่สังคมเขามองเห็นว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่ามีหลายคนทักท้วงแม้แต่คนในพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันเนี่ยก็ทักท้วงเสียงดังออกมา แต่ว่า ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรจากรัฐบาล แต่พอถึงวินาทีที่รัฐบาลฟันธงด้วยมาตรา สี่สิบสี่ นี่ก็เรียนตรงๆนะครับ ว่าตัวผมเนี่ย ก็ยังอยากเห็นกระบวนการตามกฎหมายปกติ อยากเห็นการดำเนินการที่ ชอบด้วยหลักนิติธรรม จัดการกับกรณีเหล่านี้ แน่นอนนะครับคุณชายสุขุมพันธ์อยู่พรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้อยู่เสียแล้ว กับผมนี่มัน ก็คือความแตกต่างกันอยู่แล้วละคนละข้างกันทางการเมือง แต่ผมคิดว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ นักการเมืองเองเนี่ย มันก็ต้องเอาหลักการเป็นตัวตั้งนะครับอย่าเอาข้างเอาฝักเอาฝ่าย คือไม่ใช่ว่าถ้าเห็นฝ่ายตรงข้ามเจอมาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็ออกอาการลิงโลดดีใจ พอฝ่ายเดียวกันโดนมาตรา สี่สิบสี่ ก็ออกออกมาเอะอะโวยวายไม่ใช่ครับ เพราะ กฎหมายที่ให้อำนาจสูงสุดไว้กับคนเพียงคนเดียวล้วนแล้วแต่เป็นความไม่ชอบธรรมทั้งสิ้น และถ้าพูดให้ถึงที่สุดคือเรียกว่ากฎหมายไม่ได้ ผมว่ามันต้องช่วยกันยืนยันหลักการนี้ครับ ไม่งั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า ฝ่ายผู้มีอำนาจเนี่ยนะ จะใช้ช่องว่างก็คือความแตกแยกความขัดแย้งกันของฝ่ายการเมืองเนี่ย เลือกที่จะใช้อำนาจกับฝ่ายไหนก็ได้ เพราะมีความเชื่อว่าท่านลงดาบฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะสนับสนุนเพราะสะใจหรือเห็นด้วย หรือว่าเป็นคู่ต่อสู้กันมาก็อยากจะให้ อีกข้างหนึ่งเนี่ยมีอันเป็นไป แล้วการอธิบายว่าบ้านเมืองอยู่ในความแตกแยก มันเป็นการอธิบายที่ทำให้ เกิดการยึดอำนาจได้ แล้วก็เป็นการอธิบายที่ทำให้ ผู้ยึดอำนาจเนี่ยยังคงอยู่ในอำนาจต่อไปได้ด้วย ดังนั้นผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ประชาชน นักการเมือง หรือกลุ่มไหนก็ตามนะครับ ที่มีความเห็นต่างกันก่อนหน้านี้เนี่ย ควรจะเห็นภาพเดียวกันว่าการอยู่ภายใต้ระบอบการปกครองอันไม่ชอบธรรม และการอยู่ภายใต้ตัวบทกฎหมาย ที่ให้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับคนใดคนหนึ่ง คือภัยของประเทศ ผมก็ต้องพูดตรงๆนะครับผมว่านี่อันตราย มันไม่ใช่อันตรายต่อผู้ถูกกระทำด้วยกฎหมายนี้อย่างเดียวหรอกครับมันอันตรายต่อผู้ใช้กฎหมายด้วยนะ เพราะผมไม่เชื่อว่า จะมีใครที่มีอำนาจเด็ดขาดขนาดนี้ยืนยงสถาพรตลอดไป ไม่ใช่ครับ แล้วผมก็ยังเชื่อด้วยว่า ตัวผู้ใช้อำนาจเด็ดขาดขนาดนี้อย่างเช่นท่านนายกถือมาตรา สี่สิบสี่ อยู่นี่นะครับ ยิ่งท่านใช้มากเท่าไหร่เนี่ย มันก็เกิดผลกระทบกับตัวท่านมากขึ้นเท่านั้น ส่วนตัวผมเข้าใจได้นะครับ ที่ท่านนายกท่านบอกว่าท่านไม่อยากใช้อำนาจเลย ท่านอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมเข้าใจมุมนี้เพราะว่าเวลาใช้เนี่ยมันคือการควักต้นทุนของตัวท่าน ออกไป แต่ว่ากระบวนการยุติธรรมที่ท่านว่าเนี่ยนะครับมันเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ ไม่เหมือนกับ หลักสากลทั่วไป ดังนั้นสังคมไทยต้อง คิดเยอะๆนะครับ และต้องเข้าใจกันให้ได้ว่า เอ๊ะเรา จะอยู่กันในสภาพแบบนี้ หรือเราควรที่จะ กำหนดวิธีคิด ว่าเดินไปข้างหน้าเนี่ย มันต้องพาทั้งสังคมเนี่ยพ้นจาก วิถีอำนาจแบบนี้ไปให้ได้ ก็โน่นแหละครับเขาบอกว่าจะเลือกตั้งกันตามโรดแมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อรัฐธรรมนูญมันผ่านมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องอยู่ที่ว่าผู้มีอำนาจจะขับเคลื่อนได้ตามที่ประกาศไว้หรือไม่ การตัดสินใจ ในการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ย ผมคิดว่า มันไม่น่าจะอยู่ในภาวะการที่สังคมไทยยังต้องมาสับสนกันอีกระหว่างเผด็จการหรือประชาธิปไตยนะ คือถ้าเจอมาขนาดนี้เห็นอะไรชัดเจนมาขนาดนี้ แล้ว พอถึงวันที่อำนาจอธิปไตยกลับคืนสู่มือประชาชน แล้วก็ยังถามกันอยู่อีกว่า เอ๊ะ จะเอากันยังไง จะเลือกกันแบบไหนอันไหนเผด็จการอันไหนประชาธิปไตยเนี่ย ผมว่าอาการน่าเป็นห่วงมากแล้ว ทีนี้ถ้าใครนั่งฟังอยู่อาจจะมีความเข้าใจว่าเอ๊ะ ก่อนณัฐวุฒิก็พูดมาตลอดเนี่ยว่า กติกานี้มันไม่เป็นหลักสากลกติกานี้มันไม่เป็นหลักประชาธิปไตย แล้วทำไม บอกให้ทุกอย่างเป็นไปตามโรดแมพ นะผมไม่ได้พูดเรื่องโรดแมพนะครับ ผมไม่ได้ยอมรับเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แต่ผมเคารพในผลการลงประชามติ ของประชาชน ต้องเข้าใจเส้นแบ่งตรงนี้ให้ชัดนะครับ ว่าเมื่อผลการลงประชามติออกมาเป็นแบบนั้นเนี่ย ผมเคารพจุดนั้นนะครับ ส่วนเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญนี้บังคับใช้แล้วจะเกิดปัญหาอย่างไรเป็นเรื่องที่สังคมไทยต้องพิสูจน์ทราบ ด้วยตัวเองใช่แล้วล่ะครับ เพราะว่าก่อนการลงประชามติผมก็ได้พยายามอธิบายความหลายๆคนหลายๆฝ่ายเขาก็ช่วยกันชี้ให้เห็น แต่เมื่อ คนที่มองเห็นแล้วออกมาใช้สิทธิ์ ไม่มากพอ เราก็ต้องเห็นพร้อมๆกัน ทั้งบ้านทั้งเมืองนี่แหละครับ ส่วนวันนี้ที่มีข่าวนะว่าท่านนายกให้สัมภาษณ์ค่อนข้างมีอารมณ์ฮะ ว่า ไอ้พวกที่ทีวีถูกปิดเนี่ย ไปใช้โซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ท่านเนี่ยไอ้พวกแบบเนี้ย ทำไมสื่อไม่ไปไล่ล่าเขาบ้าง ผมเห็นข่าวนี้ผมก็นั่งนึกอยู่นานนะครับใช้เวลาประมาณสักสิบวินาทีได้นานทีเดียว ว่าใครกันเป็นไอ้พวกที่ทีวีถูกปิด หันไปหันมาก็เห็นแต่พีทีวีนี่แหละครับที่ถูกปิดและเพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่ เรายืนยันได้นะครับว่าเนื้อหาสาระของพีทีวีเนี่ยยืนอยู่บนหลักการประชาธิปไตย แล้วไม่มีอะไรอยู่นอกเหนือตัวบทกฎหมาย ถ้าจะบอกว่าพีทีวีสร้างความวุ่นวายสร้างความแตกแยกเนี่ยไปดูโทรทัศน์ดาวเทียมการเมืองช่องอื่นเลยครับหนักหนาสาหัสแต่บังเอิญว่า ช่องเหล่านั้นเนี่ย เขาเล่นงานพวกผมไงครับเขาเลยออกอากาศได้แต่ของเราเนี่ยมันอาจจะมีการพูดถึงบทบาทวิธีการของผู้มีอำนาจบ้าง ซึ่งยืนยันว่าก็พูดแต่ความจริงด้วยท่วงทำนองที่สุภาพเอาเหตุเอาผลมาว่ากันนี่แหละครับ ก็อาจจะทำให้ท่านท่านไม่พอใจ ทีนี้ พอเห็นว่าพวกที่ปิด ทุ่งถูกปิดทีวีทำท่าว่าจะเป็นพวกเราแน่เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ท่านพูดว่าไปใช้โซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ท่านเนี่ยจะหมายถึงใครหรือหมายถึง เนื้อหาประเด็นหนึ่งประเด็นใดเป็นพิเศษหรือไม่ แต่เอาละ ผมขออนุญาตพูดรวมๆไปเลยนะครับว่าท่านใจเย็นๆนะฮะ มันไม่มีใครคิดจะไป ท้าสู้ท้าตีท้าต่อยอะไรกับท่านทั้งสิ้นนะ เป็นแต่เพียงว่าการวิพากษ์วิจารณ์หรือการแสดงความเห็นต่างโดยเฉพาะในยามอย่างนี้ในยามที่ท่านถืออำนาจเต็มเนี่ย ผมว่าสดับกลับฟังดีๆมันกลับจะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้ารอบๆตัวและรอบๆวันเนี่ยนะฮะมีแต่ได้ครับพี่ดีครับท่านเหมาะสมครับนายรับใช้ตลอดเวลาเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะทำให้ท่านเข้าใจสถานการณ์ทางการเมืองหรือสถานการณ์ที่เป็นจริงได้รอบด้านหรือเปล่า ส่วน ที่จะมีคนมาติดตามคอยมอนิเตอร์การ Facebook Live หรือการโพสต์ข้อความอะไรของพวกผมเนี่ย ก็ไม่ขัดข้องนะครับเพราะรู้ว่าถึงขัดข้องก็ไม่ได้ เนื่องจากว่าพวกผมเนี่ย ก็แสดงความเห็นกันเปิดๆนี่แหละครับไม่มีขบวนการใต้ดิน ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนไปกว่าที่ท่านมองเห็นและท่านได้ยินมีตรงนี้อย่างนี้ครับ ก็ขอให้สบายใจด้วยกันทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็การแสดงความเห็นในทางการเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกคนเดียวหรอกครับ อะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็เอามาพูดเราก็เอามาสื่อสารทั้งนั้นน่ะ ที่พูดนี่ก็ไม่ใช่ว่าแม้อยากออกทีวีอยากออก Facebook Live นะครับ แต่อยากจะสื่อสารความคิดออกไป ให้คนไทยได้มี สิทธิ์เลือกที่จะฟัง เลือกที่จะพิจารณา และเลือกที่จะตัดสินใจได้ว่าเชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่า เท่านี้เองครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน สุดท้ายจริงๆเนี่ยนะครับ มีคนถามผมเข้ามาพอสมควรเหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะ การ Facebook Live ของณัฐวุฒิเนี่ย มันควรจะมาเป็นเวลาได้แล้วนะ เพราะว่าตั้งหลักดักดูกันไม่ทันนะ ไม่รู้มาเมื่อไหร่ยังไง ผมก็ต้องขออนุญาตตอบกลับไปอีกทีนะ ว่าจำเป็นต้องเอาอย่างนี้แหละครับผมมันเป็นพวก จอมยุทธที่เคลื่อนไหวไปมาไร้ร่องรอย เอาเป็นว่าวันไหนท่านดูสดได้ก็เรียนเชิญนะครับด้วยความยินดี ท่านดูสดไม่ได้ ก็ดูแห้งเอาแล้วกันฮะ อยู่หน้า Facebook นั่นแหละ กดมาดูกันได้ฝากข้อความทักทายอะไรกันได้หมดนะครับขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ โอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ